มาแล้วตัวแรกสามสิบเจ็ดบาท โคตรหยาบอ้าไม่เคยเกือบทำงานอะไรน้อยขนาดนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆผมเจ็ดเจ็ดเด็กส่งแกงสุดเทพสุดหล่อคนเดิมคนดีมาแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูค่ารอบนนทบุรีบางบัวทองนนทบุรีว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไปโอเคเดี๋ยวไปดูกัน let's go วัยรุ่น นี่นะครับเปิดหัวมาเราก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับ ตัวแรกของผมนะครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้นี่รับ ศูนย์จุดสี่ นะครับส่ง ศูนย์จุดเจ็ด ได้สามสิบเจ็ดบาท สามสิบเจ็ดบาท วิ่งสิบตัวก็สามร้อยถ้าสามร้อยเนี่ยมันก็จะประมาณสักแปดชั่วโมงเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันก่อนแล้วกันนะไป เออเดี๋ยวเราไปรับอาหารครับลงส่งให้เรียบร้อย สามสิบเจ็ดบาทโอ้โหไม่มีกำลังใจวิ่งเลยว่ะ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนนะเพื่อนๆสู้ไม่ได้ก็ใครสู้ไม่ไหวก็ไปทำงานแต่ผมครับ สู้ไหวก็สู้ต่อไปอยู่ที่โอกาสด้วยนะบางคนก็ใช้โอกาสได้ดีนะครับระหว่างที่งานเยอะบางคนก็อาจจะแบ่งเวลาไปเรียนต่อศึกษาเพิ่มเติมครับ จนมีวุฒิการศึกษาที่ดีนะก็พอถึงเวลาที่ ต่างคนต่างแยกย้ายก็สามารถที่จะปรับตัวไปทำงานได้เลยส่วนบางคนก็ ปัญหาด้วยวุฒิการศึกษาครับภาระแล้วก็อาจจะอายุด้วยนะ ก็อาจจะยังไม่มีงานทำครับก็ต้องอดทนต่อไปครับ เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะครับ พี่ ขอบคุณครับ วิ่งกี่ตัวดีตัวเดียวพอแล้ววิ่งอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ โอ้โหยังหยาบนะครับเพื่อนๆคืองานราคาสามสิบเจ็ดนะครับพอหักนู่นหักนี่แล้วเหลือสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมเมื่อก่อนมันสี่สิบสองใช่ไหมสามสิบห้าหายไปเจ็ดบาทครับ โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมไปวิ่งมาแค่ถึงตัวเว้ยเออสำหรับเดือนนี้นะผมก็ไปวิ่งรักษาไอดีประมาณนี้แล้วกันสิ่งที่เห็นคือค่ารอบมันลดลงเยอะมากใช่ป่ะเยอะมากจากปกติเนี่ยที่เราจะได้กันคือสี่สิบสองใช่ป่ะมันคือหกสิบสองเว้ย หกสิบสองลดเหลือสี่สิบสองและล่าสุดตอนนี้คือสามสิบเจ็ด ซึ่งสามสิบเจ็ดเนี่ย จากหกสิบสองลดไปสามสิบกว่าบาทแล้ว จากแล้วก็ถ้าสมมตินับจากสี่สิบสองเนี่ยคือลดไปเจ็ดบาทถ้าเราจะเอาให้ครบพันเนี่ยมันก็ต้องหายไปอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็ต้อง จะวิ่งครบพันเนี่ยต้องวิ่งเพิ่มอีกสองตัวใช่ไหมเอออันนี้คือราคาแบบว่า สามเจ็ด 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 นะ ยังไม่นับราคาอื่นนะครับ ก็เอออย่างที่บอกใครไหวก็สู้ต่อใครไม่ไหวก็เรามาลองดูความคิดเห็นของเพื่อนนะครับ ว่าเขาคิดเห็นไปในแนวทางไหนมีความคิดเห็นเหมือนกับผมไหมอ่ะอย่างพี่คนนี้นะครับเขาก็เล่าประสบการณ์ว่าเอ้ยเขาไปทำงานประจำดีกว่าที่จะวิ่งรถแบบนี้นะ ซึ่งใจเด็ดมากเลยนะ พี่คนนี้เขาก็ทักไปหา ซี เอส เลยนะครับ ว่าขอปิด ไอ ดี Line Man เลยนะ โอ้โหโคตรเอาอะโคตรใจอะ เออผมเองไปทำงานผมยังไม่อยากอยากอยากจะแบบว่ารักษา ไอ ดี ไว้นะครับนะมันอาจจะเป็นรายได้เสริมวิ่งสักสามตัวก็ได้ค่าน้ำมันหนึ่งร้อยไปทำงานนะ แต่พี่คนนี้ใจเด็ดมากครับ ขอปิด ไอ ดี เลยนะ ฉะนั้นก็โอ้โหสุดยอดใจโคตรแน่ครับ อ่ะพี่คนนี้เขาว่าเล่าประสบการณ์ครับจากที่วิ่งมาสองปีอะไรประมาณนี้ก็คือค่ารอบตอนนี้นะครับ มันน้อยกว่าเมื่อก่อนอย่างชัดเจนเลยนะครับ เมื่อก่อนอาจจะวิ่งได้เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ต่อวันนะครับ ตอนนี้ก็ลดไปค่อนข้างเยอะใช่ป่ะ ก็มันก็เหลือสามสิบเจ็ดบาท เออเหลือถ้าในเมืองเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าจะสี่สิบสองบาทได้เห็นความแตกต่างของค่ารอบชัดเจนนะครับ อาจจะอาจจะต้องใช้เวลาในการวิ่งนานขึ้นเยอะขึ้น หรือว่าเหนื่อยมากขึ้นก็ประมาณนี้ก็ตามนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังมีงานแบนงานพ่วงที่แบบว่ามันกดราคาค่ารอบทำให้เราต้องวิ่งไกลขึ้นเหนื่อยขึ้นอีกนะ เออเขาก็มาเล่าประสบการณ์ประมาณนี้ให้ฟังเว้ย เออสุดท้ายนี้พี่คนนี้ก็เอามาแนวแบบว่าขำขันแซะนิดนึงนะครับ ก็คือแบบว่าเขาก็โพสต์เขาก็โพสต์ไปในกลุ่มครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยหัวเราะค่ายอื่นหัวเราะเยอะๆค่ายอื่นนะครับว่าค่ารอบเขาลดนะ ส่วนเราไม่ลดใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้ปุ๊บค่ารอบเราแม่งลดที่หลัง แต่ว่าลดเยอะกว่าเขาอีกนะ นั่งซึมกันเลยจ้า เออ เออใช่ป่ะ เราเนี่ยตอนแรกมาอย่างแบบโอ้โหยังเซียนเลยนะครับ มาแบบว่าค่ารอบแน่นปึก รับสมัครไรเดอร์เพียบร้านค้าเพียบ แต่ตอนนี้เป็นไงครับ ลดค่ารอบทีหลังเขา แต่ว่าลดเยอะสุดเลยนะ โอ้โหโคตรหยาบ เออเพื่อนๆว่าไงครับ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะว่าจริงหรือไม่จริง ค่ารอบมันลดเยอะจริงหรือเปล่า หรือว่าการทำให้งานพวกงานแบดเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นจริงไหมนะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเพื่อนๆ